เพื่อนซีไอก,กอนมันหึผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเป็นเพื่อนกันได้ด้วยเหรอแล้วเป็นเมียก็บอกมาเหอะนี่ยังไม่ได้แต่งกันหรอนั่นสิมาอยู่บ้านเขาเฉยๆแบบเนี้ยน่าเกลียดถ้าเป็นลูกสาวฉันนะตีตายเลยมันอยู่บ้านเฉยๆอะไรเล่าเขาจะแวะมาก็แต่เมื่อหลังเลิกงานหรือไม่ก็วันหยุดเนี่ยแกอ่ะตามลูกไม่ทันหรอกฉันมองเบลเดียวนะ ก็ดาออกแล้วป้าครับอะไรอ่ะนี่เอามาให้ป้าทำไมเนี่ยอพอดีว่าผมเห็นลูกป้าถ่ายคลิปลงโซเชียลเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแฟนใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะครับอเอาไม้ไปเลยครับจะได้ไปตีลูกไงครับแล้วถ้าเกิดตีลูกเนี่ยมาบอกด้วยนะครับจะได้บริจาคลงไปให้ครับ รักจะตายไม่มีระเคราทุกคืนวันจันทร์คารเวลา20นาฬิกา30นาทีทางช่องโมโนทเวนตินา